When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่อยู่ปลายทางนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราก็ยังเรียนอยู่ในเรื่องของอัตราส่วนใช่ไหมคะแต่เป็นเรื่องของอัตราส่วนหลายๆจำนวนนะคะเราเรียนไปแล้วว่าในการเขียนอัตราส่วนหลายๆจำนวนเนี่ยเมื่อมีอัตราส่วนหลายๆจำนวนนะคะเราสามารถเขียนแบบต่อได้เลยนะคะต่อเนื่องในกรณีที่นะคะมันไม่มีตัวร่วมก็คือไม่มีตัวเหมือนกันใช่ไหมคะนะซึ่งเราเขียนนะคะไปแล้วแล้วก็นักเรียนจะเห็นว่าการเขียนอัตราส่วนหลายๆจำนวนเนี่ยนะคะเรา ใช้ในชีวิตประจำวันมากเลยอย่างคราวที่แล้วยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะการปรุงอาหารใช่ไหมคะการทำอาหารการทำน้ำผลไม้อะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าเราใช้อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะเมื่อเพิ่มจำนวนอะไรขึ้นมาจำนวนอื่นก็ต้องทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพื่อลดลงจำนวนอื่นก็ต้องทำไมลงลดลงเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้เรามาดูว่า นะในการเขียนอัตราส่วนหลายๆจำนวนเนี่ยเรามีอีกหลายรูปแบบนะคะซึ่งเราก็นำมาใช้เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนว่าในการเขียนอัตราส่วน หลายๆจำนวนอันดับแรกนะคะในกรณีที่มีการเปรียบเทียบ นะคะอัตราส่วนหลายๆจำนวนเนี่ยเวลาให้เขียนแบบต่อเนื่องกันนะมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าอัตราส่วนบางอัตราส่วนเนี่ยนะคะ อย่างเช่นอัตราส่วนแรกมันอาจจะมีจำนวนหนึ่งกับอัตราส่วนที่สองอีกจำนวนหนึ่งที่มันเป็น อะไรคะอัตราส่วนที่ทำไมกัน อ่าเป็นตัวเดียวกันแต่ การใช้อัตราส่วนของมันเป็นไงคะ เป็นสิ่งของเดียวกันแต่การใช้อัตราส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องพิจารณาตัวที่เป็นอะไรคะสิ่งของเดียวกันซึ่งเราเรียกว่าตัวอะไรนะคะ ตัวร่วมใช่ไหมคะถ้าตัวร่วมเป็นไงนะ เท่ากันเราก็เขียนอัตราส่วนแบบต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าตัวร่วมไม่เท่ากันทำไงคะ เราก็ทำตัวร่วมให้มันเท่ากันโดยวิธีการทำไมบ้างการคูณใช่ไหมคะหรือการหารก็ได้แต่ถ้าคูณหารไม่ได้นะคะเราก็ใช้วิธีการ หาคอรนอก่อนว่าเราจะทำให้เท่ากับคอรนอนะคะะพอไหมคะ มาทบทวนเลย นักเรียนจดไปแล้วไม่ต้องจดอีกแล้วนะคะเป็นการทบทวน บอกเมื่อมีอัตราส่วนสองอัตราส่วนใดๆแสดงการเปรียบเทียบปริมาณของ นะคะของที่มากกว่าสองชนิดขึ้นไปสามารถเขียนอัตราส่วนต่อเนื่องของจำนวนหลายๆจำนวนจากอัตราส่วนทั้งสองดังนี้นะคะเขาบอกว่าในการเปรียบเทียบอัตราส่วนสองอัตราส่วนใดๆเนี่ยนะคะที่มากกว่าสองชนิดขึ้นไปสามารถเขียนอัตราส่วนต่อเนื่องได้เลยเอามาดู ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพิจารณาจำนวนที่ปรากฏอยู่ในอัตราส่วนทีละคู่ใช่ไหมคะเฉพาะในส่วนที่เป็นตัวร่วม นะดูทีละคู่เลยตัวไหนเป็นตัวร่วมให้ดูตัวร่วมว่าไงคะ เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะถ้าตัวร่วมถ้าจำนวนที่เป็นตัวร่วมเท่ากันให้เขียนอัตราส่วนต่อเนื่องได้เลย นะคะแต่ในกรณีที่ตัวร่วมไม่เท่ากันทำไมคะ เราต้องทำตัวร่วมนั้นให้มีจำนวนเท่ากัน นะคะโดยใช้โดยการใช้คอรนอนะคะของจำนวนที่เป็นปริมาณของตัวร่วม นะคะทั้งสองนะ อันนี้ทำไปแล้วมีการบ้านอยู่ข้อหนึ่งนะคะที่อายุของใครคะอายุของนาลีต่อโชติต่อบุปผาเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามีอัตราส่วนของอายุของใครคะของโชติทำไมคะ มันมีอยู่สองอัตราส่วนแต่มันไม่เท่ากันนักเรียนก็ต้องดูอายุของโชติเนี่ยทำให้มันทำไมกันคะเท่ากันนะคะโดยทำให้เท่ากับอะไรคะ ทำเท่ากับหก นะนักเรียนก็ต้องนะคะหาอัตราส่วนที่เท่ากันให้หมดแล้วก็เขียนแบบต่อเลยคะต่อเนื่องนะคะมีหลายคนที่ไม่ได้ทำนะคะเพราะนั้นไปพิจารณาดู ในวันนี้เราเดี๋ยวมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ลอกลงไปนะคะ ตัวอย่างนี้ไม่มีในหนังสือเรียน ตัวอย่างที่หนึ่งเด็กสามคน มีเงินคิดเป็นอัตราส่วนสามต่อห้าต่อเจ็ด ถ้าเด็กทั้งสามคนมีเงินรวมกันสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ละคนจะมีเงินเท่าไหร่ นี่เป็นอัตราส่วนนะคะหลายๆจำนวนเห็นไหมคะว่ามีเด็กอยู่สามคน มีเงินคิดเป็นอัตราส่วน สามต่อห้าต่อเจ็ด ถ้าเด็กทั้งสามคนมีเงินรวมกันสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ละคนจะมีเงินเท่าไหร่ เขาบอกมีเด็กกี่คนนะคะสามคนมีเงินคิดเป็นอัตราส่วนสามต่อห้าต่อเจ็ดแสดงว่าคนที่หนึ่งกี่ส่วนสามส่วนคนที่สองห้าส่วนคนที่สามมีเจ็ดส่วนแต่เด็กทั้งสามคนเนี่ยมีเงินถ้านับแล้วรวมกันได้สี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นเงินของเด็กกี่คนสามคนคนที่หนึ่งซึ่งมีกี่ส่วนสามส่วนคนที่สองห้าส่วนคนที่สามเจ็ดส่วนแสดงว่าสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยคือเงินทั้งหมดของเด็กกี่คน สามคนเพราะฉะนั้นเด็กสามคนมีเงินรวมกันกี่ส่วน สามส่วนเองเหรอ อ่ะสองส่วนเองเหรอ คนแรกมีกี่ส่วนสามส่วนแล้ว อ่าทั้งหมดมีเงินรวมกันเท่าไหร่นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นเงินของเด็กกี่คนสามคนแต่คนแรกมีกี่ส่วนสามส่วนแสดงว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่คือกี่ส่วน กี่ส่วนคะสิบห้าส่วนถูกต้องอ่าแสดงว่าเข้าใจละเพราะว่าสามคนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่คะสี่ร้อยห้าสิบบาทสามคนเนี่ยเงินรวมกันสี่ร้อยห้าสิบบาทแต่คนที่หนึ่งมีสามส่วนคนที่สองมีห้าส่วนคนที่สามมีเจ็ดส่วนรวมแล้วกี่ส่วนสิบห้าส่วนทั้งหมดสิบห้าส่วนคิดเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ก็ถามว่าและแต่ละคนน่ะจะมีเงินเท่าไหร่ สิบห้าส่วนเท่าไหร่นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะแล้วจะหาคนแรกเท่าไหร่จะหาได้ยังไง ก่อนอื่นจะหาไงก่อน นะลองคิดดูสิ สิบห้าส่วนเนี่ยมันสี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วเราจะรู้ได้ไงคนแรกว่ามีเงินกี่บาทคนแรกมีกี่ส่วนสามส่วนจะรู้ได้ไงอ่ะ ก่อนอื่นทำไงดี สิบห้าส่วนเท่าไหร่นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนักเรียนรู้ว่าสิบห้าส่วนมันสี่ร้อยห้าสิบเพราะนั้นเราจะทำไมก่อน หาอะไร หาไง หากี่ส่วน หาหนึ่งส่วนก่อนถูกไหมคะอ่าพอเราหาหนึ่งส่วนได้แล้วเราก็รู้ว่าสามส่วนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่อ่าทำไงถึงจะหาหนึ่งส่วนได้ ทำไงถึงจะหาหนึ่งส่วนได้ สิบห้าส่วนมันสี่ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งส่วนก็เอา เอาอะไรล่ะ สิบห้าไปหารถูกต้องนะคะสิบห้าส่วนเนี่ยมันสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าหนึ่งส่วนก็สิบห้าไปหารพอหารได้ออกมาแล้วก็เป็นกี่ส่วนหนึ่งส่วนว่าหนึ่งส่วนมันกี่บาทเพราะตอนนี้หาได้อย่างคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งมีกี่ส่วนสามส่วนเอาอะไร เอาสามไปคูณคนที่สองกี่ส่วนห้าส่วนเอาห้าไปคูณคนที่สามคนที่สามมีกี่ส่วนเจ็ดส่วนเอาเจ็ดไปคูณแล้วเอาเงินทั้งสามคนนี้มาทำไม อ่ามาตรวจสอบคราวนี้เป็นการตรวจสอบพอเราได้คำตอบแล้วก็มาตรวจสอบตรวจสอบไง เอาเงินสามคนมาบวกกันต้องได้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบถ้าไม่ได้เป็นไง ผิดเออนี่เวลาได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะพอได้คำตอบแล้วเราต้องตระหนักถึงคำตอบที่เราได้ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะต้องหัดคิดวิเคราะห์อ่าวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วทำ เวลาเราวิเคราะห์แล้วดำเนินการเวลาทำก็นำมาเขียนให้หมดเลยใครที่ทำเลขโจทย์ไม่ค่อยเป็นอ่ะก็เขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยนะคะเด็กสามคนมีเงินคิดเป็นอัตราส่วนสามต่อห้าต่อเจ็ด นะคะ แล้วเราก็แยกออกมานะคะใครไม่เข้าใจก็เขียนให้อย่างละเอียดเลยคนที่หนึ่งเด็กคนที่หนึ่งมีเงินสามส่วนคนที่สองมีเงินห้าส่วนคนที่สามมีเงินเจ็ดส่วนนะคะเมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วเราทำไมนะ เราทำไมต่อนะ เอามาทำไมนะ เออเอามาบวกกันก่อนว่าทั้งหมดมันมีกี่ส่วน นะคะรวมเงินส่วนทั้งหมดสาม ส่วนบวกห้าส่วนบวกเจ็ดส่วนรวมเป็นสิบห้าส่วนนะคะเพราะเด็กเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเขาบอกมีเงินรวมกันสี่ร้อยห้าสิบบาทเมื่อมีเงินทั้งหมดรวมกันสี่ร้อยห้าสิบบาทก็ต้องเป็นอัตราส่วนของทั้งหมดเหมือนกันก็คือคนแรกสามส่วนคนที่สองห้าส่วนคนที่สามเจ็ดส่วนนำมารวมกันก็ได้สิบห้าส่วน แล้วเราก็บอกอีกว่าสิบห้าส่วนเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ต้องหัดคิดวิเคราะห์นะคะบางคนก็เริ่มคิดได้แล้ว คิดวิเคราะห์แล้วนะคะเพราะนั้นเวลาเขียนเนี่ย นะน่าจะเขียนเองได้แล้วนะคะจะไม่รอนะคะคิดว่าน่าจะเขียนได้ถ้าเข้าใจเนี่ยก็ลองไปทำเองบ้างนะคะ นะเราทราบแล้วว่าเงินทั้งหมดสิบห้าส่วนนะคะ สิบห้าส่วนคิดเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วเราจะหากี่ส่วนนะคะ หากี่ส่วนก่อน หาส่วนเดียวนะคะมันสิบห้าส่วนสี่ร้อยห้าสิบถ้าหนึ่งส่วนก็ต้องเอา เอาอะไรคะสิบห้าไปหาร เงินหนึ่งส่วนคิดเป็น สี่ร้อยห้าสิบหารด้วย สิบห้าอ้าวลองคิดสิคะหนึ่งส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่เป็นเงินกี่บาท สิบห้าส่วนเนี่ยเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทหนึ่งส่วนจะเป็นเงินกี่บาท ได้ยังคะส่วนหนึ่งกี่บาท อ่าสามสิบบาทถูกต้อง นะเราก็ได้แล้วนะคะถ้าหนึ่งส่วนเนี่ยคิดเป็นเงินสามสิบบาทแสดงว่าคนที่หนึ่งมีเงินเท่าไหร่คะ คนที่หนึ่งมีเงินเท่าไหร่คะเก้าสิบคนที่สอง คนที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคนที่สาม สองร้อยสิบบาทได้มาไงล่ะคะ ก็หนึ่งส่วนมันสามสิบบาทสามส่วนก็ต้องเอาสามไปคูณอ่า นะ อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะคะตอนนี้เนื้อที่ไม่พอจำนวนเงินของเด็กคนที่หนึ่งต่อเด็กคนที่สองต่อเด็กคนที่สามก็จะเท่ากับอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะคะบรรทัดเดียวกันหมดเลย นะคะเนื้อที่ในนี้มันจำกัดนะคะนักเรียนให้อยู่บรรทัดเดียวกันจำนวนเงินของเด็กคนที่หนึ่งต่อเด็กคนที่สองต่อเด็กคนที่สามเท่ากับนะคะคนที่หนึ่งเห็นไหมคะสามส่วนคนที่สองห้าส่วนคนที่สามเจ็ดส่วนเราก็เอาสามสิบมาคูณเพราะหนึ่งส่วนมันสามสิบบาทนะคะสามสิบมาคูณหมดเลย ก็เป็นสามคูณสามสิบ ห้าคูณสามสิบนะคะต่อเจ็ดคูณสามสิบ สามคูณสามสิบเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้นักเรียนว่าเท่าไหร่นะคะเก้าสิบเพราะนั้นจะได้เก้าสิบต่อหนึ่งร้อยห้าสิบต่อสองร้อยสิบ นะคะ นั่นคือเด็กคนที่หนึ่งเท่าไหร่คะมีเงิน เก้าสิบบาทคนที่สองมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคนที่สามมีเงินสองร้อยสิบบาท รวมแล้ว นะคะแต่เขาไม่ได้ถามว่าต้องรวมเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่เราทำไมคะได้คำตอบแล้วเราต้องการตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือไม่เราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงนะคะ เออเอาจำนวนเงินทั้งหมดมาบวกกันถ้าบวกกันแล้วได้สี่ร้อยห้าสิบแสดงว่าถูกต้องอ่าลองบวกสิคะ ได้ไหม ได้ก็แสดงว่าถูกต้องอ่า เก้าสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบได้ ได้ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบบวกสองร้อยสิบได้สี่ร้อยห้าสิบถูกต้องไหมคะถูกต้องอ่ะเราก็ตอบเลย มันเวลาตอบบอกเลยว่าคะนั่นคือเด็กคนที่หนึ่งมีเงินเก้าสิบบาทคนที่สองมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและคนที่สามมีเงินสองร้อยสิบบาทเพราะโจทย์ถามอะไรตอบให้ครบตามคำถาม